นี่ล่ะเจ้าเขาว่ามัสสาละไปไลจังหวะ 108 พันเก้า อาจารย์เขาแต่งกาบแต่งกลอนกับผู้เพิ่นได้ศิษย์สอนมาลาเป็นซื่อ ลำสู่มือสังวาสจังหวะเขาก็ว่ามัสสาลำปิ่นไหลว่า ลำกลอนศาสตร์บ่หรือว่ากลอนแดงก็หรือสิมักกลอนพื้นสับสร้างเทียมแม่ ขาเต้นก่อนจังว่าเด้อไปแน่ต่อยลงขาดอน สองแขนฟ้อนนำแขนแอะแอะข้อแขนซับนำเข่าแขนเจ้าเป่าไว้ เอาเด้อพ่อแบบผู้เขียวกะได้เลยใส่สารคามคนกะงามบ่ตาท่าที่ดีพร้อม ทำนองนั้นสารพันสร้างยอดเด็กกระโดดแล้วเต้นคือสร้างอย่างบา กูลาเขาไฟทงหาบยามนั้น เด้อพ่อผู้ไทยสูงหาบน้ำลำเขาป่ามอน ขาดอนทรงสะโขงลำดอนทำนองงิ้วต้องต้นมือฟ้อนใส่น้ำ ลมพัดจันทร์ลมพัดจันทร์ใบเผาวิววาวเขาเดือลมมาผาดป่าตกดังกอง ลมพัดตองตองโพดังยาวลำแบบลมพัดพาวดังเจ้าเหยากวย สวยมาแล้วเห็นแก้วหาบตามายามหาดยามแก้งยามแลงไหลป่า มัสสาน้องลำปิ่นหลายอย่างว่าบ่ค่าบ่ค้างหนักหนาดังหิน ตีนเหยียบแป้นมือแอนแขนยกเวลาทกขาเดินคอยพื้นตาจ้อง สาวนางน้องลำปิ่นหลายท่าแบบอังกฤษพามาจังหวะเตยลุ่มเลย เลยมาโค้งลำวงสลับสาบ่มียากดอกไก่ลำได้สู่ลาย ลอกกะได้ลอกกะได้จังหวะไม่แม่โมโอละซาบีกินโมสโลของกา ทั้งแซมบาสะบัดเตี่ยวยักษ์แลแบบสวิงก็ได้ไว้กาท่าที เป็นบ่พี่จังหวะไม่ทันใจไผบ่ดีคือนางท่าทางไว้แก่ สับแปรพร้อมไวยากรณ์แห่งเรียนนี่นางเรียนสู่ด้านการแก้เก่าหา จังหวะนั้นไผมากะว่ากัน จังหวะนั้นไผมากะว่ากัน แต่บ่ทันลูกขามาสาน้องเดินเข้าคัน สิเว้าแนวสมาธิสนน้ำ คันสิเว้าแนวสมาธิสนน้ำ ธรรมลีสับเสียงมาแทงไว้ปานมา ลำหนักหนากันดึกมาเยี่ยมมัวทั้งสำนวนแดกถ้าบ่ค่าของของสม ลำบ่กลม ลำบ่กลม สวนส่วนคนดูคณะคู่คุณนายหมู่คุณลุงป้า นี่ละเด้อ นี่ละมาสาน้องตัวจริงลิงลำนะไปเบิดโซดาบ่ตกเกตามไผนับ ว่าได้ทุกท่าจังว่าบ่เคยค่าจังแนวแววเล่าหันกล่าว เอาเด้อพอละมงเล่าลำได้ลำนะพะแนงเลียนเลียนได้จบพอต่อกระบวนเบื้องเรื่องก่อน สังวาสฟ้อนดอกทาลีลาเปลี่ยนจังหวะจังวางท่าทางบ่ใส่ นางลำได้ทันใจพ่อแม่ลำกระบืดแท้แลเงยหน้าเบิ่งดาว ลำบ่เจ้าลำบ่เจ้าเสียงเป่าปันมามันบ่คือมัสสาผู้ดีฟีโก หมอลำโหลจังว่าน้อคือเจ้าเศร้าสัญญามาแข่งบาดมาสานำขอระวังเจ้าแล่นหนี แล่นหนีระวังเจ้าแล่นหนี สวัสดีค่ะ <laughs> แม่ใหญ่ติ๋มพาเพลินเด้อพี่น้องเอ้ย หมอลำมัจฉา โพธาดิน เจอกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> ดีเนาะพี่น้อง เห็นหน้าเห็นตากัน สมพอเพิ่นว่าดอก 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ บ่เห็นกันเทื่อหนึ่ง เข้าขึ้นเล้าจั่งเห็นเจ้าเทื่อเดียวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เห็นหน้าแม่ใหญ่ติ๋มอีกคือเก่า <laughs> มาแต่จังหัน แม่ใหญ่ติ๋มมาแต่วัด ไปวัดก็ม่วนม่วนพี่น้อง โอ้ย ไปวัดก็ไปทำวัตรเนาะพี่น้อง มันโลดม่วนนี่พี่น้อง โอ้ย จะแม่นม่วน ทำวัตรก็แม่ใหญ่ติ๋มนี่ละ เป็นผู้พระว่าหัวหน้าให้ว่าจั่งซั้นซะเนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่ติ๋มนั่นล่ะ เป็นผู้พระว่าเสียงดีเสียงดัง พระว่าก็โยโสภะคะวาโลดแหล้ว แม่ใหญ่ติ๋มก็ได้พี่น้อง มันม่วนแท้เด้พี่น้อง ไปวัด โอ้ย จะแม่นมันม่วน ถามข่าวหาผู้นั่นผู้นี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้โควิด คนก็บ่ค่อยไปหลายคือแต่กี้แล้ว สังเกตเบิ่งพี่น้องเอ้ย คนไปวัดไปวาก็ได้ วันพระวันศีลก็บ่หลายคือแต่กี้เด้พี่น้อง ค่าโควิดมานี่ล่ะ แม่ใหญ่ติ๋มเราคือเห็นแต่ความพ่อใหญ่สิงห์สร้างแต้มเว้านั่นแหล้ว ฮอดระหว่างแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อนเข้าค่อนเข้าสามฮ่มโพธิ์ศรี แต่ว่าคนไปวัดก็บ่หลาย ธรรมดาแต่กี้ บุ้ย พี่น้อง วัดศรีโพธิ์ไชย คันมื้อใดวันศีล เต็มหัวแจกพี่น้อง คู่มื้อนี้บ่ได้พอครึ่งซ้ำ นั่นน่ะ มันเป็นไปเองพี่น้อง ผู้ลางคนบัดฉีดยามาแล้วผัดว่าเมื่อยน่ะนะ เมื่อยผัดว่าไปก็บ่ได้ มันลอย มันเหนื่อย มันวิ่ง มันเวียน ผัดว่าพี่น้อง คนลดไปวัดก็น้อยพี่น้อง ไปจังหันก็บ่หลายคือแต่กี้ แต่กี้ โอ้ย เป็น 20 30 มื้อเช้าแม่ใหญ่ติ๋มนับเบิ่งแล้ว 14 15 คนหนึ่ง มันเป็นเองมันพี่น้อย มันฮอดระหว่างมันเนาะ ค่อนเข้าค่อนเข้าสามฮ่มโพธิ์ศรี โอ้ย ถืกเบิดพ่อใหญ่สิงห์สร้างแต้มเว้าพี่น้องเอ้ย แต่แม่ติ๋มยังน้อยนะพี่น้อง ยังน้อยๆ พุ้นละ พ่อใหญ่สิงห์สร้างแต้มลาวเป็นคนผู้เฒ่า ผู้เฒ่า ลาวบ่เข้าบ้านเข้าเมือง ลาวนอนอยู่นาดอกพี่น้อง แม่ใหญ่ติ๋มไปเล่นนำลาวเนาะ ไปหาหน่อไม้ อยู่ ป.3 ป.4 นี่ล่ะ ไปเล่นนำลาว โอ้ย ลาวละเว้าให้ฟัง ลาวก็สูบยา โอ้ย อีหล่าเอ้ย ลาวว่า ต่อไปนี้ขี้หินแห่สิเป็นเงินเป็นคำเด้อลูกหลาน ลาวว่า ขี้หินแห่สิเป็นเงินเป็นคำ ลาวว่า แม่ใหญ่ติ๋มก็บ่จักคือกัน แต่กี้ของมันบ่เป็นเงินเป็นคำเนาะพี่น้อง ขี้หินแห่ ขี้ของบ่มีรถแก่หินแก่ทรายเด้พี่น้อง แต่กี้ลาวทายไว้นั่นน่ะพี่น้อง พ่อใหญ่สิงห์สร้างแต้ม ลาวว่าขี้หินแห่สิเป็นเงินเป็นคำเด้อลูกเอ้ย หลานเอ้ย ลาวว่า เดิ่นบ้านก็สิเป็นเสี้ยนเป็นหนาม ลาวว่า เสาก็สิออกดอกเด้ เพิ่นว่า ม้าก็สิป่งเขา เสาก็สิออกดอก ผู้สาวออกนอกบ้าน มารท้องกองน้ำตาเด้ออีหล่า ลาวว่า บัดสุดท้ายมันสิค่อนเข้าสามฮ่มโพธิ์ศรี ลาวว่า มันถืกเด้พี่น้อง ขี้หินแห่เป็นเงินเป็นคำ สังเกตเบิ่งพี่น้อง โนนใดโนนขี้หินแห่ รถสิไปแก่มาขายเบิด นาไผโนนจั่งซี้ รถก็แก่มาขายเบิดพี่น้อง แต่กี้นั่น ที่เฮาบ่ใส่เกิบมันก็ย่างไปได้แม่นบ่พี่น้อง จั่งว่าเพิ่นว่าเดินบ้านสิเป็นเสี้ยนเป็นหนาม มันก็เป็นอีหลีพี่น้อง คันบ่ใส่เกิบมันสิย่างไปได้บ่เนาะพี่น้อง ของเพิ่นเอาหินมาใส่ ม้าปงเขา เพราะว่า ม้าปงเขานี่คือรถมอเตอร์ไซค์พี่น้อง แต่ละเฮือนเนี่ยเฮือนละสามคันสี่คัน คันไผคันมันน่ะนะพี่น้อง เสาออกดอกบัดนี้ เสาออกดอกคือเสาไฟฟ้าพี่น้อง บ่จักสีสิวสีแดง คันค่ำมา โอ้ย ขาวจานพาน ผู้สาวออกนอกบ้านม่านท้องกองน้ำตา พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ ลูกหลานไปทำการทำงาน ไปเอากันอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยพุ้น พ่อแม่บ่ฮู้จัก บาดเทื่อได้ลูกได้เต้าแล้วพ่อแม่จั่งฮู้จัก เอาขึ้นมาให้ลูก ให้พ่อให้แม่เลี้ยง แม่นบ่พี่น้อง เสาออกดอก ผู้สาวออกนอกบ้านม่านท้องกองน้ำตา ถืกมาปึ๊บ บัดนี้บัดสุดท้ายลาวทายว่าจั่งซี้พี่น้อง พ่อใหญ่สิงห์สั่งแต้มทายว่า อีหล่า ฟังเบิ่งเด้อ ลาวว่า บัดสุดท้ายนี่ ขอนเขา ขอนเขาสามฮ่มโพธิ์สีเด้อ อีหล่าเอ๋ย ว่าซั่น แม่นคักปานหยังพี่น้อง โอ้ย ไปวัดไปวาแต่กี้ โอ้ย ไปใส่บาตร หัวแจกว่าใหญ่นี่เต็มเบิดพี่น้อง แน่นอึ้งตึงเลย โอ้ย ของบริวารเป็นข้าวต้มขนมเทื่อละสี่ห้ากะละมังพี่น้อง คู่มื้อนี่กะละมังเดียวก็บ่เต็มพี่น้องเอ้ย จะแม่นถืกเพิ่นเว้าเพิ่นว่าค่ะ จั่งว่าเพิ่นว่าให้สร้างน้ำทำบุญพี่น้อง ให้รักษาศีลห้า เด้อพี่น้อง เพิ่นพวมขึงพวมฮ้อนเดี๋ยวนี้นะ คันผู้ใดรักษาศีลห้าได้ มันก็สิค้างนั่นนะพี่น้องเนาะ โควิดก็สิบ่ติดจั่งซั้นนะพี่น้อง จั่งว่าเพิ่นว่ารักษาศีล รักษาศีลเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่ยายติ๋มก็รักษาอยู่เด้พี่น้อง รักษาอยู่นั่นน่ะ ปาณา อทินนากาเม มุสา สุรา พี่น้องเอ้ย จั่งว่าเพิ่นกล่าวไว้ถืกคักปานหยัง จั่งว่าบัดนี้แม่ยายติ๋มก็สิเว้าเรื่องบุญให้ฟังพี่น้องเนาะ หน่อยนี้เพิ่นว่าเข้าพรรษา เข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็สิปักกฐินเด้แม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าลางวัดเพิ่นปักแล้วพี่น้อง ปักกฐินก็ได้ คือวัดสิมพีนี่เพิ่นปักแล้ว แต่ว่าวัดศรีโพธิ์ไชยบ่ทันได้ปักดอก เพราะว่าพระบ่ได้ครบน่ะนะ แต่ว่าพ่อท่านเพิ่นก็เว้าอยู่ดอก เว้าว่า ผู้ใดบุญบวชมี แล้วก็ว่าเนาะ ใกล้สิเข้าพรรษาแล้วมาบวชเด้อ เพิ่นว่าเทื่อมีผู้จิตใจศรัทธามาปักกฐินก็สิได้รับกฐินได้ เพิ่นก็เว้าอยู่ดอก พ่อท่านก็ได้ นั่นนะพี่น้อง ผัดว่าเนาะ คันเข้าพรรษา คันผู้เพิ่นมีศรัทธากว้างขวาง เพิ่นก็มาปักกฐินพี่น้องเอ้ย ปักกฐินวัดนั่นวัดนี่เนาะ แต่ว่ากฐินนี่คันพระบ่ครบห้าองค์มันก็รับบ่ได้พี่น้องเอ้ย จั่งว่าวัดศรีโพธิ์ไชยนี่ก็วันที่ 23 นี่ก็สิบวชอีกอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นก็สิอยู่นำอยู่องค์หนึ่งเนาะ แต่ว่าองค์หนึ่งเพิ่นบ่อยู่ สององค์ สององค์เพิ่นบ่ได้อยู่ คันบวชเข้ามาอีกองค์ก็สิเป็นสี่องค์ ก็สิยังอีกองค์หนึ่ง จั่งสิครบห้าองค์ สมมุติว่ามีกฐินเนาะพี่น้อง ก็สิรับได้ จั่งว่าคันกฐินนี่ คันพระบ่ครบห้าองค์ มันก็รับกฐินบ่ได้เนาะพี่น้อง แม่ใหญ่ติ๋มกะเลยสิเว้าเรื่องกฐินให้พี่น้องฟัง มื้อวานนี่ล่ะนี่ แม่ใหญ่ติ๋มกะเปิดค้นนี่ล่ะ ค้นคอลัมน์นี่ล่ะพี่น้อง ค้นพ้อเรื่องกฐินเด้พี่น้อง บัดนี้ เรื่องกฐิน มื้อวานค้นพ้อเรื่องกฐิน ว่า เว้าเรื่องกฐินให้พี่น้องฟังกันนะ เทื่อเพิ่นมีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเนาะ เทื่อมีโชคมีลาภบ่แน่เด้ ปักกฐินก็เป็นเด้ บ่ว่าแต่เพิ่น ผู้อื่นคือแม่ใหญ่ติ๋มก็คือกันเด้พี่น้อง คันมีโชคมีลาภก็ปักกฐินก็เป็นเนาะพี่น้องเนาะ มหากฐินพู้นเด้ กฐินนี่มีมาสามอย่างเด้พี่น้อง สิเว้าเรื่องกฐินให้พี่น้องฟังในบัดนี้เนาะพี่น้อง กฐินนี่มีมาสามอย่าง คือหนึ่ง จุลกฐินพี่น้อง สอง โจรกฐิน สาม มหากฐินพี่น้อง <laughs> มีสามอย่างเด้เป็นกฐิน ตามแต่หมอลำอาสาเฮียนมาเด้ นี่หมอลำอาสาค้นพ้อมื้อวานเรื่องกฐินนี่พี่น้อง เทื่อพี่น้องมีใจใสศรัทธา เทื่อมีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเนาะ อยากสร้างมหากฐินก็เป็นเด้เนาะพี่น้อง ผัดสิว่า อยากสร้างมหากฐินมีหยังเนาะ มหากฐินมีหยังแน่เนาะ ผัดสิว่าน่ะนะพี่น้อง แม่หมอลำอาสาก็เลยสิเว้าให้พี่น้องฟังเนาะ ตามแต่เฮียนมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ครูบาอาจารย์เพิ่นเขียนไว้ เพิ่นแต่งไว้เนี่ย อยู่ในหนังสือนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่ากฐินนี่มีมาสามอย่าง คือหนึ่ง จุลกฐิน สอง โจรกฐิน สาม มหากฐิน พี่น้อง <laughs> จุลกฐินนี่คือกฐินน้อยพี่น้อง น้อยส่ำใด น้อยพี่น้อง จุลกฐินนี่ มีแต่ผ้ากฐินเท่านั้น บ่มีเครื่องบริวารพี่น้อง เพิ่นเอิ้นกฐินน้อยนะนะพี่น้อง สมมุติว่าคันที่เฮาอยากสร้างกฐินน้อย อยากสร้างละ อยากไปถวายหลายวัดนะนะพี่น้อง อันนี้จุลกฐินนี่คือเป็นกฐินน้อย คือบ่มีเครื่องบริวารนะนะพี่น้อง บ่มีเครื่องบริวารหลายอย่างหลายแนวนะ เพิ่นเอิ้นจุลกฐินนะนะพี่น้อง คันที่เฮาไปปักกฐินไว้แล้วเนาะพี่น้อง สมมุติว่าไปปักกฐินไว้แล้วละ ว่าซั่น วัดหนึ่งหรือสองวัดหรือสามวัดจังซี้นะ อยากสร้างหลายวัดจังซี้นะพี่น้อง อยากไปถวายหลายวัด ที่เฮาสร้างจุลกฐิน เพราะว่าเครื่องบริวารมันสิบ่หลายพี่น้อง มีแต่ผ้าเท่านั้นกับเงินพี่น้อง <laughs> มีแต่ผ้ากฐินน่ะล่ะกับเงิน คันที่เฮามีเงินหลายก็ที่เฮาก็ทานเข้าไป วัดนั่นวัดนี่ วัดนั่นวัดนี่ ผู้เพิ่นมีเงินหลายเพิ่นเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่ติ๋มก็เคยเห็นอยู่ เขาเจ้าสร้างกฐินหลายๆ กองนั่นน่ะ คันที่เฮาบ่มีเครื่องบริวารเพิ่นเอิ้นจุลกฐินพี่น้อง บัดนี้โจรกฐิน บัดนี้พี่น้อง โจรกฐินคือกฐินจั่งใด โจรกฐินนี่คือกฐินบ่ได้ปักสลากพี่น้อง บ่ได้ไปปัก แต่ว่าข้อยมีจิตใจศรัทธา ข้อยอยากสร้างกฐิน แต่ว่าใกล้สิฮอดยามทอดกฐินละเด้ ว่าซั่น พัดว่า โอ้ย ผู้ข้ามีใจใสศรัทธา อยากสร้างกฐิน เฮ็ดจั่งใดน้อ จั่งสิได้สร้างกฐิน แต่ว่าบ่ได้ไปปักกฐินไว้พี่น้อง เพราะว่าคิดขึ้นมา สมมุติว่ามีโชคมีลาภขึ้นมาแบบกะทันหันน่ะนะพี่น้อง ถืกรางวัลที่ 1 ก็เป็นเด้เนาะพี่น้องเนาะ นั่นน่ะ มีโชคขึ้นมาแบบกะทันหัน แต่ว่าบ่ได้ไปปักกฐินไว้ บัดนี้สมมุติว่าคันที่เฮาอยากสร้างกฐินพี่น้องก็เลยไปถามพี่ถามน้อง วัดใดน้อมีพระครบห้าองค์ว่าซั่น วัดใดน้อมีอยากสร้างกฐินละเด้ แต่ว่าบ่ได้ไปปักไว้พี่น้อง ก็เลยมีพี่น้องบอกว่า ห้วย วัดนั่นเพิ่นมีพระห้าองค์อยู่เด้ แต่ว่าบ่มีผู้ไปปักดอกว่าซั่น ไปถามเบิ่งติว่าซั่น ได้ยินว่าอันมีพระห้าองค์อยู่วัดนั่นว่าซั่น คันที่เฮาไปถามว่า บ่มีผู้ปักดอกว่าซั่น ที่เฮาก็ไปทอดโลดพี่น้อง เอาผ้ากฐินไปทอดโลดกับเงินพี่น้อง อันนี้เพิ่นว่าโจรกฐิน คือที่เฮาบ่ได้ปักกฐินไว้ คือที่เฮาไปทอดโลดพี่น้อง อันนี้เพิ่นว่าโจรกฐิน ตามแต่หมอลำอาสาเฮียนมาเด้พี่น้อง บัดนี้ อันนี้จุลกฐิน โจรกฐิน บัดนี้มหากฐินพี่น้อง มหากฐินนี่ บู๊ย พี่น้องเอ้ย มหากฐินบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง บอกพี่บอกน้อง ป่าวพี่ป่าวน้อง บอกกันแล้ว เว้าให้สู่กันฟังแล้ว โอ้ย สิได้สร้างมหากฐินแล้วว่าซั่น สร้างให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องแล้ว บัดนี้ว่าเตรียมเด้พี่น้อง บัดนี้มหากฐินนี่ เตรียมให้ครบหมดทุกอันเด้พี่น้อง มหากฐิน โอ้ย แม่ยายติ๋มเคยเห็นพี่น้องสร้างนี่ล่ะ เฮ็ดคู่ปีนี่ล่ะ เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดก็เคยไปห้อยไปแขวนนำเขาเจ้าอยู่ ไปสร้าง ไปเฮ็ดนำเขาเจ้าอยู่นะพี่น้อง มหากฐินนี่แปลว่ากฐินใหญ่พี่น้อง เครื่องบริวาร พี่น้องไปสังเกตเบิ่งเด้อ มีต้นกล้วยต้นอ้อย มีกะบุงกะตา มีอิ้ว มีหลา มีจก มีเสียม มีพร้า มีผ้า มีแพร เบิดซุอย่างพี่น้อง ไปสังเกตเบิ่งเด้อ กะบุงกะตา จักมีหยังมียา โอ้ย คันซั่นก็เป็นมหากฐินบ่ได้พี่น้อง ผ้าผ่อนท่อนสไบ โอ้ย เขาเจ้าตำใส่ แพรขิก แพรบ่ขิก ผ้าห่มผ้าแพร เป็นเสื่อ เป็นสาด เป็นหมอน กกกล้วย กกอ้อย โอ้ย นั่นน่ะพี่น้อง ครบเบิด เงินคำกำแก้ว มีเบิดซุอัน เตรียมไว้ครบเบิดทุกอย่าง อันนี้เพิ่นเอิ้นมหากฐินพี่น้อง มหากฐิน แปลว่ากฐินใหญ่พี่น้องเอ้ย คันผู้ใด <laughs> บ่ฮ่างบ่มี ก็คือสร้างมหากฐินบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเงินที่เฮามันบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ ลงทุนหลายเด้พี่น้อง สร้างมหากฐินนี่ แต่ว่าคันที่เฮาบ่มี บัดนี้เงินบ่หลาย บัดนี้พี่น้อง ที่เฮาก็ไปห้อยไปแขวนนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาเล่าแม่นบ่พี่น้อง ที่เพิ่นก็มาเล่าที่เฮา ที่เฮาก็ไปห้อยไปแขวนนำเพิ่น มีกล้วย มีอ้อย มีผ้า มีแพร มีหมอน มีหยัง คือไปเพาะนำเพิ่น มีหมากหุ่งหมากหยัง ไปพี่น้อง ไปห้อยไปแขวนนำเพิ่น อันนี้เฮาก็ได้ผลาเด้พี่น้อง ได้บุญได้ผลาคือกันพี่น้อง ไปตกไปแต่งนำเพิ่น มีหมากหุ่ง มีกล้วย มีหมากหยัง หมากส้ม หมากหวาน มีหยัง คือไปห้อยไปแขวนนำเพิ่นพี่น้อง คือไปเฮ็ดนำเพิ่นก็ได้สร้างมหากฐินนำเพิ่นคือกันเด้พี่น้อง นั่นนะพี่น้อง อันนี้เพิ่นว่ามหากฐินพี่น้อง ที่เฮาไปก็ได้ผลาคือกันพี่น้อง บัดนี้กฐินพี่น้องเนาะ ตามแต่หมอลำมาสาเฮียนมาเด้ สวดกฐิน คำกางผ้ากฐินบัดนี้พี่น้อง นี่มันหมอลำมาสาเฮียนมาเด้พี่น้อง สิเปิดเบิ่งซะก่อนนี่ นี่ นี่นะ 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 เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย สิเว้าให้ฟัง มหากฐินนี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง โอ้ย จั่งว่าเนาะ ผู้ใดได้สร้างมหากฐินสุดยอด ที่เฮาบ่มีหลาย ที่เฮาก็ไปห้อยไปแขวนนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง นี่เพิ่นว่า มันสิมีอันผ้าเนาะพี่น้อง มันสิมีผ้าหยังแหน่ ผ้ากฐิน ผ้าสังฆา ผ้าสบง ผ้าจีวรเนาะพี่น้องเนาะ วิธีการต้องหันหน้าเข้าหาพระประธานเด้พี่น้อง คำกางผ้ากฐินนี่ ผ้าสามผืนนี่เพิ่นกล่าวไว้ คำอธิษฐานผ้าสามผืนเพิ่นว่าพี่น้องนี่ สมมุติว่าเพิ่นไปถวายแล้วบัดนี้ พระเพิ่นก็สิไปอันกางผ้าเด้พี่น้อง กางผ้ากฐินแม่นบ่พี่น้อง หมอลำมาสาก็เคยเห็นพ่อท่านอยู่ ว่าไปกางผ้ากฐินซะก่อนเพิ่นก็ว่าเนาะ นั่นๆๆ นี่จั่งว่าเพิ่นเขียนไว้ หมอลำมาสาสิกางผ้าแล้วเพิ่นก็สวดกฐินเด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ ผู้ควรรับกฐินนั่นต้องสวดกฐินได้เด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อ แม่ใหญ่ติ๋มก็ได้เฮียนสวดคือกันนั่นน่ะ มาแล้วว่าคำกางผ้า อันนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง จั่งสิสวดกฐินให้พี่น้องฟังเนาะ เอามาตามแต่หมอลำมาสาเฮียนมาเด้ นี่ๆ วิธีการต้องหันหน้าเข้าหาพระประธานแล้วกล่าวคำกานให้สงฆ์ได้ยินทั่วๆ กัน จะกานผืนใดต้องว่าผืนนั้น การสังฆาว่าอิมังสังฆาติอธิฏฐามิ การจีวรว่าอิมังอุตตรสังฆังอธิฏฐามิ การสบงว่าอิมินังอันตราวายากังอธิฏฐามิ นี่เพิ่นว่าคำกางผ้าสามผืนพี่น้อง แม่ใหญ่ติ๋ม สมัยแต่กี้ อุ้ย ได้ว่าปึ๊ดพี่น้อง คันไปลำงานกฐินก็ได้ บัดนี้สวดกฐินเด้พี่น้อง เพิ่นว่าผู้รับกฐินต้องสวดกฐินได้ เพิ่นว่าเด้พี่น้อง แม่ใหญ่ติ๋มก็ได้สวดเด้พี่น้อง ฟังเด้อ แม่ใหญ่ติ๋มสิสวดกฐินให้ฟังพี่น้อง แม่ใหญ่ติ๋มก็ยังได้สวดนั่นนะพี่น้อง ตอนไปลำงานกฐิน อ้าว สวดกฐินเด้พี่น้อง มัน ละว่า สุณาตุเม ภันเต สังโฆ อิทัง สังฆัสสะ กฐินนาทุสสัง อุปนัง ยะทิ สังฆัสสะ ปัตตะกาลัง สังโฆ อิมัง กฐินนาทุสสัน อิฏฐันนะมัสสะ ภิกขุโน ตเถยยะ กฐินนัง อัตถริตุง ยสยันติ สุณาตุเม ภันเต สังโฆ อิทัง สังฆัสสะ กฐินนาทุสสัง อุปนัง อิมัง กฐินนาทุสสะ อิฏฐันนะมัสสะ ภิกขุโน เทติ อิฏฐันนะมัสสะ ภิกขุโน กฐินนัง อัตถริตุง ขมาติ สังฆัสสะ ตัสมาตุนหิ เอวเมตัง ธารายามิ นี่เพิ่นว่าสวดกฐินพี่น้อง ปีหนึ่งอยู่วัดศรีโพธิ์ไชย ครูบามื้อปีนั้นยาคูหยังเนาะ เพิ่นสิรับกฐินเนี่ย พ่อท่านเพิ่นว่า เอ้า ให้ยาคูผู้นี้รับกฐินเด้อ ว่าซั่น เพิ่นก็ว่าเฮียนสวดกฐินให้มันได้เด้อ ผู้สิรับกฐิน เพิ่นก็ว่าเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่ติ๋มก็เลยถามว่า อันได้ละบ่สวดกฐิน สิรับกฐิน บ่ทันได้เด้แม่ใหญ่ ว่าซั่น แม่ใหญ่ติ๋มก็เลยสวดให้เพิ่นฟังบัดนี้ เอาเด้อ แม่ใหญ่ติ๋มสิสวดให้ฟังว่า <laughs> เนาะ เพิ่นมาบวชอยู่วัดศรีโพธิ์ไชย ปีนั้นให้ผู้นั้นรับกฐิน แม่ใหญ่ติ๋มก็สวดให้เพิ่นฟังว่า เอาเด้อ แม่ใหญ่ติ๋มสิสวดให้ฟังเด้อ ตามแต่แม่ใหญ่ติ๋มเฮียนมาว่า แม่ใหญ่ติ๋มก็สวดว่า สุณาตุเม ภันเต สังโฆ อิทัง สังฆัสสะ กฐินาทุสสัง อุปนังยะ แน่ มันก็จังซั่น มันก็หลงจังซี่เนาะแม่ใหญ่เนาะ เบิ่งเด้อ สวดเบิ่งก่อนเด้อ บางหาบ่สวดได้สุดอยู่ ละว่า สุณาตุเม ภันเต สังโฆ อิทัง สังฆัสสะ กฐินาทุสสัง อุปนัง อิมัง กฐินาทุสสะ อิฏฐันนะมัสสะ ภิกขุโน เทติ อิฏฐันนะมัสสะ ภิกขุโน กฐินัง อัฏฐริตุง ขมาติ สังฆัสสะ ตัสมา ตุมหิ เอวเมตัง ธารายามิ สวดกฐินพี่น้อง คันผู้ใดสวดกฐินบ่ได้ เพิ่นบ่ให้รับกฐิน เพิ่นว่านั่นน่ะ จั่งว่าปีนั้นยาคูหยัง เพิ่นว่า โอ้ย แม่ใหญ่สิได้รับกฐินเลย เฮียนสวดแล้ว จั่งว่าเฮียนอยู่เดี๋ยวนี้ละว่า อันแม่ใหญ่ติ๋มสวดขึ้นแม่น ความนี่ละแม่ใหญ่ ว่าซั่น ความแม่ใหญ่สวดนี่ละว่า มันจั่งซั่นเด้พี่น้อง มันบ่แม่นธรรมดาเด้ กฐิน กฐินน่ะ บัดนี้ อันเครื่องบริวารพี่น้องสิเว้าให้ฟังเด้อ เครื่องบริวารกฐินหลายๆนั่น ส่วนมากลูกหลานสิบ่ฮู้จักพี่น้องเอ้ย พอดีเพิ่นถวายแล้วพากันไปญาติกันยุ่งยาง ยุ่งยาง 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 เอา บ่แม่นเด้พี่น้อง คือให้เพิ่นไปกางผ้าซะก่อนพี่น้อง ให้เพิ่นไปกางผ้าสามผืนซะก่อน พอดีเพิ่นกางมาแล้ว เพิ่นสิอนุญาตว่า ของบริวารทั้งหลายนี่จั่งเอาได้ ผู้ลางคนบ่จักหยัง เห็นเขาเจ้าขนมาหลายๆเนาะ รถ พ่อท่านเลยบ่ได้กางผ้าซ้ำ บ่ได้สวดผ้ากฐิน เพิ่นพากันไปเอาเลย ยุ่งยาง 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 เป็นผีเปรตเด้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้อนุญาตให้ อย่าไปเอาเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย คันพ่อท่านผู้เพิ่นรับกฐินบ่อนุญาต พี่น้องอย่าฟ้าวไปเอา ผู้ลางคนเพิ่นบ่ฮู้จักพี่น้อง จั่งว่า โอ้ย แม่ใหญ่ติ๋มบอกเด้ ให้เพิ่นสวดกฐินซะก่อน ให้เพิ่นอนุญาตซะก่อน เอาลูกหลาน เอาได้บาดนี้ จั่งพากันเอาพี่น้อง ส่วนมากนั่นลูกหลานบ่ฮู้จักพี่น้อง แนวเนาะ ลูกหลานเขาบ่ได้สวดได้เฮียน เขาเลยบ่ฮู้พี่น้อง พอดีถวายแล้วพากันเอาไปซะนั่น ผู้ลางคนดึงเอาฮอดผ้าฮอดแพรก็มีพี่น้องเอ้ย ของผ้าแพรเขาเจ้าจัดใส่งามๆ ผู้ลางคนเขาเจ้าสิมีผ้าขิดผ้าหยัง เนี่ยก็โอ้ย เขาเจ้าก็ดึงเอา ดึงเอานั่นน่ะพี่น้อง จั่งว่าบ่แม่นพี่น้องเอ้ย ลูกหลาน คันพ่อท่านบ่ทันสวดกฐิน บ่ทันกางผ้าสามผืน อย่าทันฟ้าวไปเอาเด้อ ของบริวาร อันมหากฐินเพิ่นน่ะ คันเพิ่นสวดแล้วแล้ว เพิ่นสิมาบอกดอกว่า เอาลูกหลานปันกันได้เด้อ บาดนี้ <laughs> เพิ่นก็บ่เอาไว้ดอก อันพ่อท่านกัน แต่ว่าให้เพิ่นสวดซะก่อนน่ะนะพี่น้อง ส่วนมากลูกหลานสิบ่ฮู้จัก ถวายแล้วพากันดึงเอายุ่งยากยุ่งยาก จั่งก็พากันแบกเอาไปสะนั่นเป็นกล้วยเป็นอ้อยก็ได้ ลูกหลานบ่ฮู้จัก จั่งว่าแม่ใหญ่ติ๋มเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเอ้ย ให้บอกลูกบอกหลานเด้อพี่น้องเอ้ย คันฮู้จักแล้วมันเป็นจั่งซั้น ตามแต่แม่ใหญ่ติ๋มเฮียนมา ให้เพิ่นอธิษฐานผ้าสามผืนซะก่อน กับสวดกฐินซะก่อน คันอยากได้เครื่องบริวารนำเพิ่นก็จั่งไปขอเอาพี่น้องเนาะ มันจั่งบ่บาป เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้ เพิ่นบ่เอาไว้ดอก พ่อท่านก็ได้ ให้ลูกให้หลานไปกินเบิดนั่นล่ะพี่น้อง อันนี้เว้าเรื่องกฐินพี่น้อง แต่ว่าบัดนี้ผู้สร้างกฐิน ผู้เป็นองค์เป็นเหนียง ได้ผลาหลายบ่ หลายพี่น้อง ผู้เป็นเจ้าภาพ ผู้เป็นองค์เป็นเหนียงเนี่ยได้ผลาหลายเลย เป็นจักกัป 80 กัปพี่น้อง ตามแต่หมอลำอาสาเฮียนมา ผู้เป็นองค์เป็นเหนียง ผู้เป็นเจ้าภาพนั่นล่ะ ได้ 80 กัปพี่น้อง โอ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง 80 กัป กัปหนึ่งน่ะมันหลายปานใดเว้ย โอ้ย มันก็หลายพี่น้อง เปรียบอุปมาเพิ่นมาเนาะ คือมีดอยอันหนึ่งสูงได้ 100 โยชน์ กว้างก็ได้ 100 โยชน์ 100 ปีทิพย์ยังมีเทวดาอาผาไปกวดดอยนั้นเทื่อหนึ่ง ถึง 100 ปีอาผาไปกวดอีก จนดอยนั้นฮาบเกลี้ยงเสมอหน้าของทราย นี่จะเรียกว่ากัปหนึ่ง อย่างที่สองยังมีสาอันหนึ่ง กว้างก็ได้ 100 โยชน์ ลึกก็ได้ 100 โยชน์ 100 ปีทิพย์ยังมีเทวดาเมล็ดผักกาดไปถิ่มลงสานั้นเทื่อหนึ่ง ถึง 100 ปีเอาไปถิ่มลงอีก จนเมล็ดผักกาดเต็มสานั้นพอดี นี่จะเรียกว่ากัปหนึ่ง มันบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง กัปผลาน่ะ จั่งว่าที่เฮาไปห้อยไปแขวนนำเพิ่น ไปแห่นำเพิ่นก็ได้ผลาคือกันเด้อพี่น้อง ที่เฮาบ่ได้เป็นองค์เป็นเหนียง คันเพิ่นมาเล่าแม่นบ่ ที่เฮาก็ไปเพาะ มีหยังก็ไปแขวน เครื่องบริวารก็ไปแขวนนำเพิ่นพี่น้อง มีอ้อย มีกล้วย มีหมากโม หมากแตง หมากพร้าว หมากหยังก็ซ่างพี่น้อง ที่เฮาก็ได้ผลาคือกันพี่น้อง ไปแห่นำเพิ่นก็ได้บุญคือกันเด้พี่น้อง 8 กัปพุ้นเด้พี่น้อง ตามแต่หมอลำอาสาเฮียนมา ผู้ไปเพาะ ผู้ไปแห่นำเพิ่นก็ได้ผลา 8 กัป อันนี้หมอลำอาสาเฮียนมาเด้อพี่น้องเอ้ย จั่งว่าพี่น้องเอ้ย คันที่เฮาเงินบ่หลาย ก็ไปห้อยไปแขวนนำเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเพิ่นว่าเว้าเรื่องกฐิน คันหมอลำอาสาไปลำก็คือได้เว้าพี่น้อง เขาเจ้าคือตัวนี้ล่ะม่อนสำคัญพี่น้อง เขาเจ้าอยากฮู้จักหม่องจั่งซี้ล่ะ กฐิน กฐินนี่มีมาจากจาง คือจั่งใดแน่กฐิน แนวใด แม่ใหญ่ติ๋มก็เว้าจั่งซี้แหละพี่น้อง ไปลำก็จุลกฐิน โจรกฐิน มหากฐินโลดแหล้ว แม่ใหญ่ติ๋มก็ได้ ก็สวดกฐินให้เขาเจ้าฟังพี่น้องเอ้ย คำกาผ้ากฐินมีสามผืน พิธีการต้องหันหน้าเข้าหาพระประธานแล้วกล่าวคำขานให้สงฆ์ได้ยินได้ทั่วกัน จากการผืนใดต้องว่าผืนนั้น การสังฆาว่า อิมายะสังฆาติยะกฐินัง อัฏฐารามิ ก็ว่าไปคือแม่ใหญ่ติ๋มว่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าสวดนี่สำคัญเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิรับกฐินเพิ่นว่าให้สวดกฐินได้ นั่นจั่งรับได้เด้อพี่น้อง แม่ใหญ่ติ๋มก็เฮียนสวดกฐินไว้แล้วพี่น้อง สำคัญที่สุดเด้อ ยามไปลำ โอ้ย อ้าว สวดกฐินเบิ่งว่าซั่น หมอลำมาสาเจ้าว่าล่ะ จะสวดได้บ่ว่ากฐิน แม่ใหญ่ติ๋มก็สวดเลยแหละพี่น้องค่ะ สุณาตุเม ภันเต สังโฆ อิทัง สังฆัสสะ กฐินาทุสสัง อุปนัง อิมัง กฐินาทุสสะ อิฏฐันนะมัสสะ ภิกขุโน เทติ อิฏฐันนะมัสสะ ภิกขุโน กฐินัง อัฏฐริตุง ขมาติ สังฆัสสะ ตัสมา ตุมหิ เอวเมตัง ธารายามิ น่ะ สวดแล้วแหละแม่ใหญ่ติ๋มก็ โอ้ย สำคัญเด้พี่น้อง สวดกฐิน ได้สวดคู่งาน คันไปรำงานกฐินก็ได้พี่น้อง จั่งว่าแม่ใหญ่ติ๋มค้นขึ้นมานี่ล่ะ ค้นขึ้นมาไว้ เมี้ยนไว้ดีปานหยังในกลอนลำแม่ใหญ่ติ๋มนี่ เบ้ย นี่ กลอนลำนี่ อยู่ในนี้เบิดพี่น้อง ตำรา เดี๋ยวนี้แฮงหาผู้แต่งยากพี่น้อง หาผู้แต่งก็ยาก ผู้แต่งอันอาจารย์แต่งกลอนลำเดี๋ยวนี้ แต่กี้ไคแน่แม่ใหญ่ติ๋มมีอาจารย์จำปา อยู่กับบ้านนี่แล้ว ลาวแต่งให้เบิด เรื่องเกิด เรื่องตาย เรื่องศีล เรื่องกิน เรื่องทาน แต่งเบิด บาลี ไวยากรณ์ อีหยัง คัมภีร์ผอก คัมภีร์พราหมณ์ แม่ใหญ่ติ๋มมันหักหลง คันบ่มีมันมาเบิ่งคือจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็ได้ค้นขึ้นมาเบิ่งจั่งซี้แหละ มันก็หลายปีแล้วเนาะ ตั้ง 40 ปีพู้นแหล้ว สมัยแต่กี้แม่ใหญ่ติ๋มลำก็ตั้งแต่อายุ โอ้ย ตั้งแต่อายุ 14 จนฮอดอายุ 24 ปีก็มาแต่งงาน แต่งงานมาแล้วก็มาลำอยู่พี่น้อง แต่ว่าสาวนี่มันก็บ่ได้ไปเนาะ เพียงแต่ว่ามันหลง แม่ใหญ่ติ๋มก็เมี้ยนกลอนลำไว้ดีดีพี่น้อง เทื่อมีลูกหลานอยากเฮียน มันหาผู้แต่งกลอนลำยากพี่น้อง คู่มื้อนี้ โอ้ย มันบ่มีผู้แต่งเลยพี่น้อง มันสิมี นั่นน่ะ มันเป็นจั่งซั้นพี่น้อง อันนี้เว้าเรื่องกฐินเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าว บัดนี้แม่ใหญ่ติ๋มก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเอ้ย สิออกไปไฮ่ไปนาซะก่อนเด้อ กิจวัตรของแม่ใหญ่ติ๋ม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ช่องแม่ใหญ่ติ๋มพาเพลิน แล้วก็กดติดตามให้แม่ใหญ่ติ๋มแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>